สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พิมพ์สิพาพี่น้องมาเฮ็ดสลัดผักไก่เคบับกินอยู่บ้านแซ่บๆเนาะจ้า พิมพ์ก็สิมีผักหลากหลายนะจ้า สำหรับผักนี่เฮาก็สิใส่ตามใจที่เฮาชอบได้เลยเนาะจ้าพี่น้อง พิมพ์ก็สิมีผักกาดแก้วนะจ้า ล้างน้ำทำความสะอาดหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะจ้า หรือตามใจคนสิกินนะจ้า แล้วพิมพ์ก็สิมีผักสลัดโรมันนะจ้า ผักโรมัน แล้วก็สิมีแครอทหั่นคือเส้นบักหุ่งเฮาเนาะจ้ะ แล้วก็สิมีบักเขือเทศนะจ๊ะ ราชินี แล้วก็สิมีแตงกวานะจ๊ะ หั่นเป็นชิ้นแบบนี้ แล้วก็พริกหวานสีแดง แล้วอันนี้คือไก่เคบับนะจ๊ะ รสชาติเขาก็แซ่บดีอยู่แล้วจ้ะ แล้วพิมพ์ก็สิมีบักเขือเทศหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะจ๊ะ ราชินีคือกันนะจ๊ะ ผ่าครึ่ง แล้วพิมพ์ก็สิมีหอมหัวใหญ่นะจ๊ะ หั่นผ่าขวางนะจ๊ะ ให้เขาเป็นกลมๆแบบนี้ แล้วเราก็ฉีกออกนะจ๊ะ สำหรับอันนี้พิมพ์เอาไปแช่น้ำนะจ๊ะ เพราะว่าเขาสิฉุนเกินไปนะจ๊ะ ถ้าสิกิน อันนี้ก็ปรับรสได้ตามใจชอบคนกินเลยจ้ะ แล้วพิมพ์ก็สิมีข้าวโพดนะจ๊ะ ข้าวโพดอันนี้เป็นข้าวโพดกระป๋องเด้อจ้ะ แล้วก็น้ำสลัด เพิ่นเอิ้น Thousand Island เนาะจ้ะ แต่ว่าพิมพ์ก็สิเอิ้นน้ำสลัดธรรมดานี่ล่ะจ้ะ แล้วพิมพ์ก็สิมีน้ำมัน olive oil หรือว่าน้ำมันมะกอกเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราไปลงมือผัดไก่เคบับก่อนจ้ะ เปิดไฟกลางเนาะจ้ะ แล้วพิมพ์ก็สิใส่เนยหรือว่าบัตเตอร์ลงไปกะประมาณ 2 ช้อนโต๊ะเนาะจ้ะ ผัดให้เขาละลาย พอเนยละลายดีแล้ว พิมพ์ก็สิเอาไก่เคบับลงมาใส่เลยจ้ะ สำหรับไก่เคบับนี่ก็ตามใจผู้กินเลยเนาะจ้ะ มักใส่น้อยใส่หลาย พิมพ์ก็สิค่อยผัดไปเรื่อยเนาะจ้ะ หลังจากที่เราผัดไก่เคบับเป็นที่พอใจของเราแล้วเนาะจ้ะ อันเว้าเรื่องไก่เนี่ยมันสุก แต่เราบ่ทันได้มาผัดแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้พิมพ์เอามาผัดเพื่อเพิ่มรสชาติเนาะจ้ะ เราใส่เนยลงไป รอให้เขาอุ่นหรือว่าเย็นโตลงเนาะจ้ะ พิมพ์สิไปจัดจานจ้ะ หลังจากนั้นเราก็สิจัดจานเลยจ้ะ จัดจานได้ตามใจชอบที่เราสิอยากจัดเนาะจ้ะ พิมพ์ก็บ่ได้มีความรู้ในการจัดจานดอกจ้ะ จัดไปเลยนะจ๊ะ ก็วางไปเลยจ้ะ หลังจากนั้นก็เอาไก่เคบับที่เราเตรียมไว้นะจ๊ะ โรยลงไปเลยจ้ะ ตามต้องการนะจ๊ะพี่น้อง หลังจากนั้นพิมก็สิใช้น้ำมันโอลีฟออยล์นะจ๊ะ โรยลงไป ตามเราต้องการเลยจ้ะ แล้วก็ตามด้วย พิมเอิ้นน้ำสลัดนะจ๊ะ โรยลงไปตามที่เราต้องการเลยจ้ะ แค่นี้เราก็ได้สลัดแซ่บๆ กินแล้วนะจ๊ะพี่น้อง ถ้าถูกใจอย่าลืมกดติดตามพิมไว้เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ ชวนพี่น้องมากินผักนำกันนะจ๊ะ ก็มีไก่อยู่นะจ๊ะ อาหารอันนี้แซ่บอีหลีจ้ะ ปกติพิมก็บ่ค่อยกินผักนะจ๊ะ กินแบบนี้แล้วถูกใจนะจ๊ะ แซ่บนะจ๊ะ ชวนพี่น้องและลูกหลานของเฮามากินผักนำกันนะจ๊ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ